สวัสดีค่ะพี่น้องปังป่ายสุขุสุขคนค่ะไปไหนนี่ลุย
หอบ
กูแหงยานที่ห้านี่ลมอยู่คนใส่ซุปเปอร์อยากเต้นเนาะเป็นหางเครื่อง
ห้ามไปกับบอสฟัง
มาสุดท้ายอัน อันเศร้างาบงาบลงมานั่งซีเพลงสุดท้ายก็ยังเป็นนำอีกอยู่
คันซีเต้นหน่อยกับย่านพี่น้องบ่คุ้มค่าพี่น้องซื้อบัตรเข้ามา
เขาคุ้มค่าตั้งกูเลยชวนพี่แล้ว
โกไม่ยี่สี่ไปคือปวดปวดปวดพอคนแม่โกยัยกูหัวผู้หญิง
ย่านบ่คุ้มค่าพี่น้องค้ากันเลยเอาให้มันเต็มที่นะคะ
ส่งสอบ
เต็มที่พี่น้องเพิ่มสภาพ
อัน
สภาพน้องโกที่ลูกกับว่าคืน
มันเด้าเด้อมื้อนี้
โซตาย
เด้าเพิ่นเด้าว่าสั่นมื้อนี้
สู้ตายย่านแพ้
ทั้งดาวทั้งห้อง
น้ำตาลกับว่าสั่นย่านตะแพกกัน
กรีดอันเพลงอย่างพอเสียงหน่อยเร็วอีหล่ะอันลงกรีดทำไมกรีด
สาว
บ่คือแม่ไม่อยู่ที่รังสิ
ไม่ใช่หรอก
กรีดแล้วเนาะ
เผยเผยท่าแท้ตัวตนที่แท้จริงออกมา
คิดว่าเจะของมีหนาห้านคิดว่าเจะของมีหนาห้าน
ตะกี้บ่มีผู้ภาคกีดพี่น้องขา
มันตีเรื่องขนาดอีนี่ตายได้สาวหัวเผือน่ะ
แมน
นะคะให้ดูบรรยากาศนะคะห้องทำงานและแต่งตัวแล้วอะไร
และที่นอน
นั่นแหละทุกสิ่ง
ปุยปุย
ปุยปุยเนาะ
เทตาซิ่งเซมูนะจ๊ะเทตาซิ่งเซมูนะ
ตาซิ่งแบบว่า
ไอ้
เฮ็ดบ่เพชร
มึง
โอ้
ขนาดไหนคนบัจ้า
ไอ้ชีผู้หันเจ้าเจ้าว่าผู้ใดบังพัดลมเจ้าเจ้าก้อยฮีต่อยฮีผู้หันผู้ใดก่อนบังพัดลมเจ้าที่เจ้าด่าคัก
โอ้ยอัน
ไผไผก่อน
ไอ้หมี
บ่แม่นได้ยินว่าได้ยินว่าที่เราบ่เอ้ยซื้อเด้อแต่ว่าเราจะให้คิดเอาอีภาคเรียกเรียกนั่นยืนก็ยืนฟ้อนบังพัดลมคนร้องเพลงนั่นจีบผู้บ่าวน้อยจีบผัวอีภาคเรียกเรียกมันเลยจะบอกให้ผู้ใดฟังเอาเลย
เอาผู้ใดได้เอาออกไป
เก้รอบหน้าสีแกนจะข้าวข้าวเหนียวป่ะ
ผัวอีแค่นี้กับผัวมันจิ้มหยอกกัน
โอ้
ไม่กล้าไปเพราะหนาขนาดเนาะ
ผู้หันมันบอก
หนูเห็นหนูเห็นหนูเห็นพี่เอ็มขึ้นไป
ไม่ใช่ซีแล้วบอกอีเด้อนั่นมึงคือบ่ได้เตรียมกูเขาเล่นตลกมุกสดไม่จะไปเตรียมเนาะ
เปลี่ยนชุดเกียบบ่ทัน
ที่เรื่องการจะไปดังเอ็ดมันนึกว่า
เปลี่ยนชุดเกียบบ่ทันย่าบ่ได้แต่น้ำมูว่าใส่หอดใส่
บ่ใส่สุบ่ใส่สุบ่ใส่
มึงเรื่องอีหลีบ่เนี่ย
จะเรื่อง
เปล่าไง
ตอนนั้นน่ะเปล่า
บ่บ่ได้บ่ได้ซ้อมมุกนี่เพราะว่าให้เล่นยาบ่ได้เดาแล้วมูกันเลยเปล่าเปลี่ยนชุดกันเลยไปเลย
บ่ใส่ส่งน้ำบอก
ว่าเศร้าเมียแล้วอีเปรตใส่สุดไปหัวเมียหมดแล้ว
ย่านบ่คุ้มค่าเพิ่นเนาะ
จริงๆวันนี้บ่ได้จ้าสคริปต์หลายเด้พอดีบ่
พอดี
พอดี
พอดีพอดีแล้วแม่
พอดีแต่ว่าหอบ
สำหรับหมู่ข่อยเด้สำหรับทีมงานข่อยหมู่ข่อยไล่แบบนี้
เพราะว่าสองร้อยพอดี
ขายสองร้อยมันบอก
เออ
เพิ่นว่าให้ข่อยขายบัตรสองร้อย
เอาที่ อีหามึงโอ้ยขอโทษพ่อน่ะอีไปอีอุ้ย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 อีหามึง พ่อน่ะบริบาลพ่อน่ะหรอก เอาซี่ลอยกองของคุณบ่
บ่ล่ะ
โอ้ย
แต่ว่าขอยขายบัตรถึงได้ร้อยหนึ่งนี่นี่บอก
ที่ที่
แต่ว่าก็อยากให้พี่น้องได้ของดีราคาถูกนะคุ้มคุ้มคุ้มสุดคุ้มจ้างร้อยเล่นล้านนะคะทุกคน
จักคุมบ่คุมละข่อยลอยข่อยก็ขึ้นเปลี่ยนขึ้นสู้ยก
เพราะว่าคุณบ่คุ้มเหมือนน้อง
รอบมึงเบิ้งเบิ้งรอบนี้อัน กูคิดว่ากูจะสกิปต์จากของแบบเบาๆเพราะว่ากูแบบเวียนบนเวียนอยู่ตลอดมันบอกมีวันพี่เลี้ยนมาเพลงฉันขึ้นหน่อยเดียวว่าสั่น ไปเพิ่มตัวเองกว่ามันไปเพิ่มตัวเองมาที่นี่กันมันตาย
ยูซื้อของหนูแบบเพลงเพิ่มแล้วพี่แพรวบอกหนูจัง เพลงหนูเพิ่ม
ขึ้นทุกรอบจ้ะ
กูไม่ได้ตัวคือหรอกกูเรียกตัวดาวตีคุณ เพราะกูเรียกตัวแบบขี้บอด ปักเอียงกับปากเพื่อผู้หญิงตา เออบอกพี่ ไม่รู้บอกเขาพวกกันไปได้ครับเออครับไปอยู่เออการการตายมันก็วาง
คนละทีมเนาะมึงคีย์บอร์ดเป็นกับมาซอยมาซอย ไม่ได้ฟังเร็วนี่
นี่กูสอนตะก้นหลายคนเรื่องที่ดี กูเนี่ยกูสอนรู้สึกกูเก็บขากูขี่ยากูเปลี่ยนรอยกู
สาธุบาทอีนี่แม่
เมียนอยู่
เห็นสามี
เอียงแต่สิเมียละตี
เมื่อจังไหน
ผักเอาตะหัวมาเนี่ยเงี้ยนี่แบบนี้
เขามีหัวเนาะใครสิพี่เจ้า
เมียปอ
มื้อนี้
แม่ปอค่ะ
เจ้าสิเมียตี พันว่าตะผัวมาเมียหล่นเนาะ ไม่เคยตีกันตี โอ้ยไม่เคยมีเงี้ยบอกเปลี่ยน
เอามันกัดจีเลย
ไม่แต่มันเขาไม่เรียนแบบนี้
บอกบอกบอก
บอกเขาเรียนแบบนี้หนาเวทีนี่โอ้
เดี๋ยวต้องจมมาหัวมานำ
เอา
เออว่ามือนั้นไปขั้วมือกล่องบางผู้ไทย ไปโจกไว้แค่เขา
โอ้มึงกินได้ยากกันตี ก็มันแหน่เนี่ยตื่นตัวมาบอกจูบ้างมาดีกันแน่
กะลีครับ
โอ้ยัง
มาดีกันแน่
มานี่บางละจันไอ้บางละจัน ใครได้ชมโชว์นี้นะคะ โชว์อ่าไอ้บางละจันบางละจันบางละจันนะคะ นี่ไอโอ๊ตนะคะ
หน้าขึ้นไงเนี่ยยับไปแน่
ที่แรกเนาะอันนั้นคือพี่พี่ที่แรกแพ้นั่น อ่าตีโจทย์มาบาแพ้จ่า โชว์บางละจัน มาที่นี่ก็เลยมาคิดว่าไพสิร้องเพลงนี้คือวะ
เลยคือพ่อ
ว่ายี่นิ้งกับสิโตนเล่า อันมันคือสิบ่เหมาะก็เล่าเพลงนี้จะสินะเพราะว่ามันต้องใส่พละกำลังในการร้องสินะแต่ยางเราก็ลำบากอยู่
ตัวหนามันคือเลย
สิให้บักเตยก็บ่ได้
ใหญ่หนาเนี่ย
เว้ย โอ้ยมันบอกนะ
ย่าจะบอก
ก็เลยตอนที่เรามาลองเพลงอันรายการที่ยังก่อนที่บิ๊ก
ก็ทาเลนครับ
ก็ทาเลนที่บ้านแสงทองฟินแลนด์นั่นพอแล้วคือพอแล้วผมอุ้ยเอาไปโอนมาลองเพลงกันหน้าบางละจันมาสั่นเลิศพี่น้อง พี่น้องต้องคอมเมนต์มามามาเป็นจังไดโชว์นี่โชว์บางละจัน
สาวนาพี่รองเทพ่อเสื้อไผ่ พยาบาลเขาลองเพลงเป็นพยาบาลนี่ดิพยาบาลนี่
คุย
ไปบ้านกัน
คุยกัน
การเขาลองเพลง เออกูอยากเห็น พี่เราอยากเห็นปะคะกดหนึ่งเลยค่ะ
เอา
ตายเจ้าวันนี้ล่าหมดพยาการญาติเขาพยาการวันนี้
เอาอีดีได้เนี่ยคนอยากเบิ่งก็อย่างนี้
เออ ลองเลย
มันก็เห็นอีพอเห็นเทื่อเนาะ
เราเคยล่ำอยู่เด้แต่ว่าตะโดดแล้วเด็กเคยได้ยินเราหลอกแต่เราหลอกบ่ค่อยเราหลอกบ่ค่อยถือมันดีปานใดแต่ว่า
เราสิลองขึ้นลูกเคยเราตัว
เดี๋ยวเราหลอกวันนี้ได้หรอก็สิลองขึ้นลูกเคยแล้วต้อง
สิลองขึ้นลูกเคยแล้ว
แบบไหน
มวน เอาพยากาพยากาบาบอล
เห็นอีลอยท่องมันขาด
เปิด
อีลอยท่องมันขาด เห็นบ่
ที่ลอย
อีลอยท่องไหม
อีไหน
น้ำมันน้ำบอกเมียเราหยันเห็นเมียเดาหยันเมียเมียเนาะ
เตือนกันแม่อีหลอย
คอยเป็นซื้อเนี่ยทำไมอยู่นี่
ฮะปากดีหลาย
แม่เป็นเสียแม่เป็นเสียเฮากินข้าวน้ำสักวันดีกว่าจังเมื่อ
กุ้งก็กระมังหนึ่ง
กุ้งกุ้งกันแล้วมั้งนี่
คันบนไปเฮากิน
สุกแล้ว
กุ้งกันแล้ว
ย่างไปแล้ว
กุ้งยังค้างกุ้งฝอย
ลาบงัว กับกุ้ง
พี่น้องคะหัวหน้าใจดีมาครับวันนี้ซื้อเนื้อมายี่สิบโล เนื้องัวโคขุนค่ะ ยี่สิบโลค่ะพี่น้อง
ธรรมดาแล้ว
แล้วก็กุ้ง
งัวเป็นโรคความเด็ก
เป็นโรคที่ได้กินตัวเนาะหัวหน้าคนเลี้ยงเนาะ
เจ้านาจะเป็นลมงัวอันมีซีอยู่ได้ยินข่าวว่าซีสิบกว่าตัว
มั่วกลำปีแล้วกับกุ้งฝอยแม่นฝอย
อันหันไปหาไม่คิงเนี่ยค่ะ พี่น้อง บางละจันพี่น้อง ซุปเลนเป็นพม่าก็คือคือเนาะ
เอา
อีนนเป็นพม่าสมบอก
เออ
นนเป็นพม่า
บอก
เป็นพม่าค่ะ
กับกับภาษาเราเล่นเนาะมันคือจะไหน เอ้าเก็บเลยเพื่อร่อยหนึ่ง
ไปเอาเล็บออกได้อย่างที่ผสมจริงอย่างที่เราเห็นว่า
จะเฮ็ดคือคือแม่จะเด่นแห้งเกี่ยวกับมูเลย
ขอบคุณนะคะ
ไม่ไม่ขี้หนานะคนเอาปวดเลย
เมือง
หมายถึงว่าให้นาจะจริงจัง
ไม่คิงก่อนหนักกลัวแล้ว
เราลงทุนครับว่า
จริงจังเลยคะ
เราเรียนบอกเราลงผ่อนผมขนาด
แม่
แกงกันดีครับเนาะ
ใช่หน่อย
แม่เราเห็นคือผู้สาวเราเห็น
จะภูมิใจอยู่เลย
ภูมิใจ
เอาเราเป็นนักแสดงเราสวมบทบาทของคำว่าบางระจัน
ขอบคุณพี่น้องหลายๆขอบคุณพี่น้อง
ไปก็ไปหรอก
ใครเป็น ใครเป็นออกงานเวทีงานงานจะพาความทั้ง
บางระจันมาคือไปแต่งหน้าเป็นคนยิ่ง
ว่าติดแต่หมา
เกือบบ่ท่านกับพี่น้องครับจะเป็นสุดยอด
ว่ามีของเบรกอย่างเลยว่ามีของฟิวเลยขนาดขนาดสดขนาดงานจะพาเป็นแบบนี้เออ ตาย ตายเบิดตายหดจะพาตายหดมุจะมารับไอ้รับก่อนรับเป็นโดนกัน
เจ้าก็เบิ่งลูกเจ้าที่ละนี่
ปกติโกกีที่ถอดชุดกระมูนะครับวันนี้น้องแขก
อะไรเลยเห็นไอแม่อยู่
ไปถอด
ป้าพี่เขาปะ
ได้หรอจริง
โอ้ยเขาเห็นแล้ว
ไอ้เข้ามากินแล้ว
เอาล่าล่า
โอเคสำหรับคลิปนี้เป็นเบื้องหลังในการหลังที่จากที่เราไลฟ์สดกลุ่มปิดเสร็จนะคะ ทุกคนก็อยู่ในสภาพแบบนี้แหละเขาจะไปกินข้าวกินน้ำนั่งพบปะสังสรรค์กันเดี๋ยวก็จะแยกย้ายกันไปนอนนะคะ โอเค สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ทีมงานมวลกรุบ